เปิดแปดนางเอกตัวท็อปปรับบทน่ากลัวทำนอนไม่หลับทั้งประเทศเรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงต้องมีหลายบทไม่ว่าจะเคยเป็นนางเอกก็ต้องสามารถเล่นบทได้หลากหลายทั้งบทร้ายบทรองหรือแม้กระทั่งบทน่ากลัวอย่างบทผีซึ่งต้องบอกเลยว่าด้วยเหล่านางเอกสาวสวยแต่ละคนที่เคยรับบทเป็นผีแถมพาละครดังฟ้าผ่าเรียกเรตติ้งถล่มทลายมาแล้วที่สำคัญแต่ละเรื่องน่ากลัวสุดๆทำให้แฟนละครทั้งหลอนทั้งขนหัวลุกมาแล้วจากนางเอกหน้าตาสวยๆถูกแปลงโฉมเป็นผีสาวสุดน่ากลัวเหมือนจริงจนภาพติดตาจะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่คนที่หนึ่งนั่นคือนางเอกในตำนานอย่างญาญ่าอุรัสยาก็สร้างความหลอนไว้ไม่น้อยในละครเรื่องกลิ่นกาสลองกับบทผีกาสลองฟาดเรตติ้งไปไม่เบาเลยทีเดียวถึงแม้จะเป็นผีสวยไม่ได้แปลงโฉมหน้าตาแต่เรื่องความหลอนและ inner ไม่แพ้ใครสีหน้าแววตามาเต็มหลอนทะลุจอกันเลยทีเดียวเชียวต่อมาคนที่สองนั่นคือแอนทองประสมก็เคยรับบทผีเมลีจากละครเรื่องกี่เพ้าหญิงสาวผู้น่าสงสารถูกคนร้ายแทงตายอย่างมีเงื่อนงำกลายเป็นผีสาวในชุดกี่เพ้าแดงที่รอคอยคนที่จะมาช่วยปลดปล่อยวิญญาณของเธออย่างทุกข์ทรมานเปลี่ยนความสวยของแอนให้กลายเป็นความหลอนขนหัวลุกมากเลยทีเดียวต่อมาคนที่สามนั่นคือโดนัท มนัสนันท์ที่ไม่ว่าจะรับบทผีกี่เรื่องก็ตีบทแตกกระจุยชวนหลอนสยองขวัญแถมแฟนละครประทับใจในการแสดงไม่รู้ลืมทั้งผีเวียงแก้วจากละครเวียงร้อยดาวและผีหยดจากละครนางบาปที่กระตุกต่อมความกลัวจนอกสั่นขวัญผวาหลายคนถึงกับคุมโปงดูกันเลยทีเดียวต่อมาคนที่สี่นั่นคือนางเอกสาวพันล้านใหม่ ดาวิกาที่นอกจากจะโด่งดังสุดๆจากภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงสาวใหม่ยังโด่งดังต่อเนื่องกับละครเรื่องนางชฎาในบทของผีลิลานีที่ต้องโชว์ skill การร่ายรำและ inner ความรักความแค้นที่สุมอยู่ในอกจากสาวสวยในชุดไทยสวมชฎากลายเป็นความหลอนที่ติดตาตรึงใจสุดๆอีกด้วยต่อมาคนที่ห้านั่นคือนุ่น วรนุชเรียกได้ว่าเป็นเซียนนางเอกผีไปแล้วเพราะที่ผ่านมาเคยรับบทผีมาแล้วถึงสามเรื่องไม่ว่าจะเป็นผีปอบจากละครปอบผีฟ้าผีเปรตจากละครเปรตวัดสุทัศน์และผีคุณอุบลจากละครพิศวาสซึ่งมีเอฟเฟกต์หน้าผีหลายรูปแบบแถมละครแต่ละเรื่องก็ตีบทแตกสุดๆทำคนหลอนกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยต่อมาคนที่หกนั่นคือจุ๋ย วรัทยาจากบทผีริ้วทองจากละครเรื่องกำไลมาศโดยเรื่องนี้ผีสาวอย่างริ้วทองนั้นมีความผูกพันกับกำไลมาศซึ่งเป็นกำไลทองที่หม่อมเจ้าดิเรกสลักชื่อไว้ให้ใส่แต่สุดท้ายกำไลวงนี้ก็ถูกพลากจากริ้วทองไปพร้อมกับการถูกตัดข้อมือและฆ่าตายอย่างโหดริ้วทองจึงกลายเป็นผีที่มีแรงอาฆาตและต้องการทวงกำไลวงนี้คืนกลับมาหลอนมากทีเดียวต่อมาคนที่เจ็ดนั่นคือนุ่นศิริพันธ์ในละครเรื่องบ่วงถูกแปลงโฉมเป็นผีอีแพงน่ากลัวชวนหลอนสุดๆเนื้อหาละครดราม่าเข้มข้นเป็นผีที่มีพลังไสยศาสตร์โดยเมื่อปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบห้า ละครเรื่องนี้โด่งดังสุดๆ เชื่อเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักผีอีแพงแน่นอน และคนที่แปดจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากธัญญาธัญเรศในบทผีเจ้าสีเกตจากละครเรื่องสาบภูษา ผีสาวเจ้าของตำนานอาถรรพ์ผ้าตากทอง ผ้าที่ทอขึ้นด้วยความแค้นและคำสาปแช่งของวิญญาณอาฆาตของเจ้าสีเกต พร้อมกับคำสาปแช่งที่ส่งไปชั่วลูกชั่วหลานของผู้ที่ทำให้เธอต้องเจ็บปวดตลอดกาลนั่นเอง